สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ManagerGame Review รายการที่นำพาคุณผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับ Game Online ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ และในวันนี้ผมเฮเนซังจะมารีวิวเกม Infestation นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนว Survival นะครับ ที่ต้องเอาชีวิตรอดในโลกของซอมบี้นะครับ ก็เกมนี้ที่ผมหายไปนานเนี่ย เพราะว่าเกมนี้ผมต้องใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานมาก เพราะว่า ตายบ่อยนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยมี ก่อนหน้านี้แต่เดิมเนี่ยมันจะมีขายอยู่ใน Steam นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่โดน คนใน Steam เนี่ยกดคะแนนเอามากๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ค่ายเกมน้องใหม่อย่าง Electronics Extreme เนี่ยทำไมถึงได้ตัดสินใจเอาเกมนี้เข้ามานะครับ เริ่มต้นผู้เล่นจะต้องสร้างตัวละครก่อนนะครับ ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งหมด 10 ตัวนะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยจะมีให้ใช้ได้แค่ 2 ตัว เพราะว่าที่เหลือเนี่ยเราจะต้อง ปลดล็อกด้วย ใช้เงินในเกมหรือว่าอาจจะเติมเงินเพื่อซื้อทันทีก็ได้นะครับ โดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะไม่ได้มีความแตกต่างกันด้าน ประสิทธิภาพหรือว่าค่าสถานะใดๆนะครับ skill ก็เหมือนกันนะครับ คือมันจะต่างกันแค่ที่รูปร่างเท่านั้น ซึ่ง พอเราเลือกตัวละครได้แล้วเนี่ยมันก็จะมี ให้เปลี่ยน เช่นเปลี่ยนใบหน้าเปลี่ยนเสื้อหรือว่าเปลี่ยนกางเกงนะครับ ก็ คือเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ มันไม่ได้มี ส่งผลอะไรต่อการเล่นมากนักนะครับ พอเราตั้งชื่อเลือกตัวละครแล้วเราตั้งชื่อได้แล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปลุยเนี่ยเราจะเข้าไปเล่นเนี่ยเราสามารถที่จะไปที่Marketplace เพื่อจะซื้อของเตรียมตัวให้พร้อมก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีเล่นมาอยู่แล้ว เรามีเก็บไอเทมมาเราไปที่ Inventory เพื่อที่จะ จัดเอา ไอเทมต่างๆให้พร้อมนะครับ ก็ลืมบอกไปว่าตอนที่เริ่มสร้างตัวละครมาใหม่ๆเนี่ย ไอเทมที่ให้มาเนี่ยจะมี ไฟฉายแล้วก็ อาหารกับน้ำแล้วก็ยานะครับ4อย่างนะครับ แต่ว่ามันจะให้มาเฉพาะ 5 ตัวละครแรกที่สร้างเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดสร้างตัวที่ 6 เป็นต้นไปเนี่ย คือจะได้แต่ไฟฉายอย่างเดียวนะครับ ถัดมาในส่วนของ skill tree นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 สายนะครับ ก็จะมี Physical Weapon Survival แล้วก็ Repair นะครับ ซึ่ง Repair เนี่ยยังไม่เปิดให้ใช้งาน โดยในส่วนของ Physical นี่ก็จะเกี่ยวกับ เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มค่า Stamina ที่ใช้สำหรับวิ่งนะครับ หรือว่าเพิ่มความสามารถในการแบกของนะครับ ส่วน Weapon ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการใช้อาวุธประเภทปืนนะครับ ส่วน Survival เนี่ยจะเป็น สายเอาชีวิตรอด ซึ่งก็คืออย่างเช่น ลดระยะเวลาที่ต้องกินน้ำกินอาหารนะครับ หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ยาเป็นต้นนะครับ ก็เราจะอัปเกรดแค่สายเดียวหรือว่าจะเน้น เล่นผสมผสมกันแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยค่าประสบการณ์เนี่ยจะได้มาจากการ ฆ่าซอมบี้หรือว่า ทำภารกิจสำเร็จนะครับ เคลียร์ quest สำเร็จก็จะได้ค่าประสบการณ์มา ที่นี่เดี๋ยวเราจะเข้าเกมแล้วนะครับ โดยเกมจะมีให้เลือกหลายเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ โดยเพราะว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะ จำกัดเงื่อนไขในการเข้านะครับ อย่าง beginner เนี่ยจะ กำหนดเฉพาะผู้เล่นที่ มีระยะเวลาในการเล่นไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วน Official นี่ก็คือ จะมีผู้เล่นจะต้องมีระยะเวลาในการเล่นตั้งแต่ 12 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ Stronghold ก็เหมือนกันนะครับ ต้องมีระยะเวลาเล่นตั้งแต่ 12 ชั่วโมงขึ้นไป Internet Cafe นี่ก็คือเราจะต้องไปเล่นที่ร้านเน็ตที่เขาลงทะเบียนเอาไว้เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะ มีโอกาสได้เงินค่าประสบการณ์หรือไอเทมมากกว่าเซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับ Premium Server ก็อาจจะคล้ายๆกับ Internet Cafe นะครับ แต่ว่า อันนี้เนี่ยจะให้มากกว่า แล้วก็เราจะต้องเสียเงินเป็นสมาชิก VIP นะครับ ถึงจะเข้าได้ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะเช่าเซิร์ฟเวอร์เอาไว้สำหรับเล่นส่วนตัวหรือเล่นกับเพื่อนแบบเฉพาะกันในกลุ่มก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมี ระยะเวลาค่าเช่าแตกต่างกันไปตามระยะเวลาที่เราเช่านะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยจะเป็นแผนที่เดียวนะครับ คือมันจะมีอยู่แค่แผนที่เดียวก็คือแผนที่โคโลราโด ซึ่งเป็นแผนที่แบบขนาดใหญ่นะครับ ก็ มันจะมีแผนที่ อีกแผนที่หนึ่งก็คือ Stronghold นะครับ ซึ่งเป็นแผนที่แบบที่เล็กลงมาหน่อย เอาไว้สำหรับให้พวก ผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเข้ามา PVP กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเข้าไปที่ Beginner Server นะครับ เมื่อเราเข้าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย คุณจะถูกสุ่มเกิดในบริเวณใดก็ได้ของแผนที่นะครับ ก็คือ เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะไปเกิดอยู่ตรงไหนนะครับ ก็แนะนำให้เปิดแผนที่ขึ้นมาดูก่อนนะครับ ว่าเราอยู่บริเวณใกล้ จุด save ส่วนไหนนะครับ แล้วเราก็ให้ไปที่จุด save แถวนั้นก่อนนะครับ โดยระหว่างทางที่เราไปที่จุด save เนี่ย เราก็ สังเกตดูพวกบ้านเรือนต่างๆ ที่เราสามารถจะเข้าไปหาไอเทมได้ด้วยนะครับ จุด save เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นวงในแผนที่จะมีเป็นวงกลมสีแดงนะครับ อยู่ 4 ด้านของแผนที่เลยนะครับ โดยพวก อาคารบ้านเรือนหรือว่าเมืองต่างๆเนี่ยก็จะมีชื่อกำกับเอาไว้นะครับ ให้เรา ดูได้ง่ายๆว่าเราควรที่จะไปเก็บไอเทมได้ที่ตรงไหนนะครับ ในแผนที่เนี่ยก็จะมียานพาหนะให้ใช้ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีอยู่แค่ 3 คันเท่านั้น ถ้าเกิดว่ามีคนเอาไปใช้ครบหมดแล้วเนี่ย คือรถมันก็จะสุ่มเปลี่ยนที่เกิดเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนใช้ แต่ถ้าเกิด มีคนใช้ไปครบหมดแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีให้เราอีกนะครับ มันจะมีแค่ 3 คันใน แผนที่เท่านั้น ก็สำหรับใน safe zone นี้นะครับ มันจะมีทั้ง คลังให้เราเอาไว้ฝากหรือว่าถอนไอเทมนะครับ หรือว่า แล้วก็มี NPC สำหรับซื้อไอเทมนะครับ แล้วก็ พวกไอเทมต่างๆเนี่ยมันจะมีค่าความทนทานนะครับ ซึ่งจะ ลดลงทุกครั้งที่ใช้งาน อย่างอาวุธที่ผมถืออยู่นี่ก็คือ มันจะมีค่าความทนทานเหมือนกัน ซึ่งถ้าเอาไปใช้ตีซอมบี้มันก็จะลดลงนะครับ ก็เราสามารถมาซ่อมได้ที่ตรงนี้นะครับ Repair Bench พวกอาวุธปืนก็มีค่าความทนทานนะครับ ถ้าเอาไปใช้ยิงก็ มันก็ ลดลงเหมือนกัน เวลาเราอยู่ใน safe zone นะครับ สังเกตที่มุมซ้ายล่างนะครับ จะมีสัญลักษณ์รูปโล่นะครับ ซึ่งหมายความว่าเราปลอดภัยจากการถูกผู้เล่นอื่นโจมตีนะครับ ก็เวลาที่เราอยู่ในบริเวณ safe zone แห่งนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราออกจากเกมไปเราก็จะสามารถ ใช้งานคลังได้ด้วยนะครับ แต่พอเราออกจาก safe zone ไปเมื่อไหร่เนี่ย ก็คือเราก็มีสิทธิ์ที่จะโดนผู้เล่นอื่นโจมตี แล้วก็ จะไม่สามารถใช้งานคลังได้นะครับ ตอนที่เราเข้าเกมมาใหม่ๆเนี่ย คือเกมจะไม่สอนอะไรเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการบังคับ หรือว่า ตัวเราต้องกินอาหาร ตัวเราต้องหายา ต้อง กินน้ำ หรือว่าจะไปหาอาวุธหา ของได้ต่างๆได้ที่ไหน หรือว่ามันมี quest อะไรอย่างเงี้ย คือเกมจะไม่สอนอะไรเราเลยสักอย่างนะครับ เราจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง พวกระบบ craft หรือว่า เรื่องของการค้นหาทรัพยากรอะไรพวกนี้เนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับ ระบบ craft คืออันนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยก็คือเราจะต้อง ใช้ทรัพยากรต่างๆ หรือว่าไอเทมต่างๆที่เราหาได้จากในเกมมาสร้างนะครับ ซึ่งจะ craft ได้เนี่ยเราจะต้องหาใบ craft ซึ่งเป็นสูตรในการ craft มาก่อนนะครับ มากดใช้แล้วก็ กดใช้เพื่อเรียนรู้นะครับ แล้วเราถึงจะสามารถ craft ไอเทมนั้นๆได้นะครับ ซึ่งไอ้ส่วนนี้เนี่ยคือเกมไม่ได้สอนเราเลยนะครับ พวกสัญลักษณ์ต่างๆ เช่นพวกไม้เหล็กหรือหินที่เป็นจำนวนทรัพยากรเนี่ย ต้องหามาจากไหนเกมก็ไม่ได้สอนนะครับ เราต้องเรียนรู้เอง วิธีหาก็คือใช้ไอเทมharvesting tool นะครับ เพื่อไป ขุดเอาทรัพยากรนะครับ อย่างเช่นอันนี้ขุดเอาหินนะครับ ก็จะได้ทรัพยากรมา หรือว่าไปที่ต้นไม้นะครับ ก็จะ ได้ทรัพยากรไม้มา ก็คือขุดไปได้เรื่อยๆครับ มันจะไม่มีต้นไม้ก้อนหินมันไม่มีล้มไม่มีหายไปไหนนะฮะ เพราะว่า ที่จะหายไปก็คือ harvesting tool ของเรานะครับ เพราะว่ามัน มีค่าความทนทานอยู่แล้วมันน้อยมาก โอเคเราเจอ เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านเล็กๆ ก็ ซึ่งตามหมู่บ้านเนี่ยก็จะมักจะมีซอมบี้อยู่นะครับ ซึ่งในช่วงแรกที่เราไม่มีอาวุธเนี่ย เวลาเราเข้าไปใกล้ๆซอมบี้เนี่ย คือสังเกตตรงมุมขวาบนนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์เป็นแบบ เป็นสัญลักษณ์คอยเตือนนะครับว่า ซอมบี้เนี่ย รู้สึกถึงเราได้มากแค่ไหนนะครับ มันจะมีสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีแดงนะครับ สีส้มนี่ก็คือเริ่มรู้สึกตัว แต่ว่ายังไม่สนใจนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยคือ ซอมบี้มองเห็นเราแล้ว แล้วก็ มันเตรียมตัวที่จะเข้ามาทำร้ายเราได้นะครับ ก็ ช่วงแรกเราก็คือจะต้องเน้นการเล่นแบบลอบเร้นนะครับ คือจะต้องค่อยๆ เพราะว่าเรายังไม่มีอาวุธนะครับ เราก็จะต้องค่อยๆแอบย่องเข้าไปนะครับ อาจจะ ก้มหรือว่าอาจจะแบบ หมอบคลานไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของเราเนี่ย เงียบขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวเราเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวละครให้ไปอยู่แบบ ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาของจอก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบ first person shooting ก็ได้นะครับ สำหรับใครที่อาจจะถนัดมุมมองแบบนี้นะครับ แต่ผมถนัดแบบอย่างนี้มากกว่า มันจะได้สังเกตจากด้านข้างหรือว่าด้านหลังได้ด้วย เนี่ยพอเราเดินเข้าไปใกล้ๆมันก็จะ ซอมบี้เหมือนจะเริ่มรู้สึกตัวถึงเรามากขึ้นนะครับ อุ๊ย มาตอนไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลย ในการสู้กับซอมบี้เนี่ย ถ้าแบบใช้อาวุธประชิดเนี่ยสู้แบบตัวต่อตัวเนี่ยยังพอโอเค แต่ว่าถ้ามี2ตัวเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนะครับ ถ้าเรามีอาวุธปืนเนี่ยก็ ใช้ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราฆ่าซอมบี้ได้ก็จะได้ค่าประสบการณ์มา หรือว่าอาจจะมี ได้ของ drop เป็นเงินหรือว่าเป็นไอเทมต่างๆนะครับ เยอะแฮะ แก๊สโซลีนไว้ใช้เป็นน้ำมันไว้ใช้กับรถยนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นลวดหนามเอาไว้ใช้กับ เอาไว้พวกสร้างกำแพงหรือว่า สร้างกำแพงเอาไว้สำหรับป้องกันซอมบี้นะครับ การใช้อาวุธปืนเนี่ยถ้าเกิดว่า เวลาเรายิงออกไปเนี่ยมันจะมีเสียงดังนะครับ ซึ่งมันจะสามารถดึงซอมบี้มาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย หลอดไฟ อ๋อ ปืน ซอมบี้รู้สึกถึงเรา สองตัวเลย ของตก ของตก คือถ้ามาเดี่ยวๆอย่างนี้ก็ใช้อาวุธประชิดฟาดไปเถอะครับ จะได้ประหยัดกระสุน เพราะว่ากระสุนมันหายาก แถมราคาแพงด้วย มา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  โอ้โห มันเป็นแบบประเภทผิดปกติ มันวิ่งใส่เรา ถ้าเราใช้ Harvesting Tool ก็ จะไปหาแร่เหล็กแต่ว่าแบบมันดันอยู่ กลางฝูงซอมบี้ เดี๋ยวก่อน จะเข้าไปสำรวจบ้านตรงกลางนี้ถ้าจะยาก โอ้ยได้หน้ากาก หายากด้วย พวกตัวละครเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนกระเป๋าหรือว่าเปลี่ยนพวกใส่พวกเครื่องป้องกันต่างๆได้นะครับ กระเป๋ามันจะมี ช่องใส่ค่อนข้างจำกัดนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยมันจะให้มาเป็นใบเล็กจะใส่ได้แค่ คือตรงนี้มันจะมีแค่ช่องตรงนี้ข้างล่างเนี่ยสีขาวนี่4ช่องเท่านั้นนะครับ ก็จะมีขนาดอื่นๆเช่นขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ซึ่งจะใส่ไอเทมได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนพวกเครื่องป้องกันต่างๆเนี่ยคือถ้าเราไม่ซื้อมันก็ หา drop ได้จากในแผนที่แบบนี้นะฮะ มันก็จะช่วย ทำให้เราได้รับความเสียหายน้อยลงนะครับ แต่ว่ามันก็จะหายากหน่อย อยากจะเข้าไป อยากจะเข้าไปตรงกลางนี่มัน พอเราหาของไปเรื่อยๆจนของเต็มก็เราก็ กลับไปที่ safe zone เพื่อไปเก็บของนะครับ ก็คือเราก็ระบบการเล่นก็คือแบบนี้ฮะเล่นเก็บของสะสมของไปเรื่อยๆนะฮะ หา item หาอาหารหาน้ำหาอาวุธต่างๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เอาไว้ไปเล่นใน Stronghold นะครับ ลืมบอกอันนี้มันจะมีเรื่องของภารกิจด้วยนะครับก็กด ดูตรง mission นะครับมันจะมีภารกิจให้ทำหลากหลายแบบอย่างเช่นหา item เพื่อเอาไป ส่งที่ตาม safe zone ต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับการใช้อาวุธประเภท ต่างๆฆ่าซอมบี้ให้ได้จำนวนตามจำนวนที่กำหนดหรือว่า ฆ่าคนให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดนะครับหรือจะเป็น quest ช่วยเหลือนะครับ ก็มันจะมีค่าชื่อเสียงอยู่นะครับซึ่งจะบอกว่าถ้าอย่างเช่นเราฆ่าคน เพื่อชิง item อะไรเงี้ยเราก็จะเป็นโจรนะครับก็จะได้ค่าชื่อเสียงติดลบหรือว่าถ้าเรา ช่วยเหลือคนเราก็จะได้ค่าชื่อเสียงแบบเพิ่มขึ้นนะครับก็เราก็จะกลายเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนพลเมืองดีเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้นะฮะ ในการดวลเดี่ยวๆอย่างนี้มันจะมีบางทีมันก็มีจังหวะบั๊กที่แบบ คือปกติดวลเดี่ยวเนี่ยซอมบี้มันไม่น่าจะตีเราได้แต่มันก็จะมีจังหวะบั๊กที่สามารถ หลุดมาตีเราได้ซะอย่างนั้นนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ Server Stronghold นะครับซึ่งเป็นแผนที่ Cliffside นะครับจะมีขนาดเล็กเอาไว้สำหรับPVP กันนะครับ ก็ผมแนะนำให้พกไอเทมเข้าไปให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่า เวลาตายเนี่ยเราจะไอเทมทั้งหมดในตัวเราจะตกหมดเลยนะครับยกเว้นเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่อยากจะเสียไอเทมที่หามาอย่างยากลำบากเนี่ยก็ เอาไปเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่คนพอประมาณ จะได้ไม่ใช่เข้าไปเกิดปุ๊บแล้วเจอเลย อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อ ก็แผนที่นี้จะเป็นแผนที่ที่ มี จะไม่มีซอมบี้นะครับแต่ว่า ก็จะมี เวลาในเมืองเนี่ยก็จะมีดอกพวก สูตร craft ต่างๆนะครับให้เราเก็บนะครับ คือจะหาสูตร craft ได้ง่ายกว่าใน แผนที่โคโลราโดนะครับ ที่สังเกตเห็นว่ามันมีกำแพงหรือว่ามีประตูต่างๆวางอยู่เนี่ยคือเราสามารถที่จะ คือคราฟขึ้นมาแล้วก็เอามาวางได้นะครับ มีการยิงกันเกิดขึ้น หาที่ปลอดภัยก่อน อย่างตัวผมเนี่ยผมเอาถุงทรายมานะครับผมก็สามารถที่จะ วางตรงไหนก็ได้ในแผนที่นะครับซึ่งมันก็จะคาอยู่ในแผนที่นั้นไปตลอดนะครับ คือเป็นแผนที่ที่เอาไว้ PVP กันโดยเฉพาะนะฮะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย ก็จะมีพวก สูตรคราฟที่จะมีคราฟออกมาได้เป็นแบบ ฟาร์มสำหรับเก็บน้ำเก็บอาหารซึ่ง ก็คือเวลาเราวางเนี่ยเราไม่ใช่แค่มีใครคนใดคนหนึ่งมาเก็บได้นะครับคือทุกคนก็เก็บกันได้หมดนะครับ สูตรเพียบสูตรเพียบเก็บเก็บเก็บ สูตรไว้คราฟนะครับเก็บครับเก็บ มันก็มีคนทำอะไรแปลกๆนะ มีอยู่แล้วทิ้งไป มีอยู่แล้วทิ้งไป ได้สูตรมาใหม่ๆมาบ้าง เอาไปลุย อ๋อคือ ลืมบอกไปว่าเกมนี้เนี่ยคือสามารถใช้ไมค์คุยกันได้นะครับโดยการกดปุ่ม T ก็จะ พูดคุยกันได้นะครับซึ่งทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ในห้องเนี่ยก็จะได้ยินเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ใช่ไรเฟิลก็ไกลไปเราก็โอเคเมื่อกี้เห็นคนแวบๆละ อุ๊ยนั่นไง อ้อยอย่า <laughs> นะฮะ ถ้าตายก็ของตกหมดตัวนะครับ สรุปนะครับเกม Infestation เนี่ยเป็นเกม แนว Survival ที่ส่งเสริมให้ผู้เล่นเนี่ย PK กันนะครับ เพื่อชิงเอาไอเทมหรือทรัพยากรต่างๆนะครับ เนื่องจาก พวกไอเทมประเภทน้ำหรืออาหารเนี่ยจะหาได้ค่อนข้างยากนะครับ ฉะนั้นการ ฆ่าผู้เล่นอื่นเพื่อชิงเอาไอเทมมาจะง่ายกว่า ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ตายบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะแบบ เกลียดเกมนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่า เราต้องเสียไอเทมทั้งหมดที่เราหามาได้อย่างยากลำบากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่สามารถแบบ ตั้งตัวได้แล้วก็ แบบผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ย ก็จะค้นพบว่าความน่าตื่นเต้นของเกมก็คือการที่เรา ออกไล่ล่าเพื่อหาไอเทมต่างๆ การออกล่าไปกับเพื่อนเพื่อที่จะสะสมทรัพยากรนะครับ ซึ่งก็เป็น ความสนุกในแบบที่เกม shooting ยังไม่มีเกม shooting อันไหนทำได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ManagerGame Review นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ